สามสอง สามสองหนึ่งเริ่มได้ โอเคครับผม โอเค อ่ะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ อ๋อค้าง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  ไม่รู้เป็นไรแต่พื้นที่ใกล้เต็มละรู้สึกได้ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็มาอยู่หน้าช่องของผมเลยนะครับผม ก็คือวันนี้ผมจะมาสอนแตกไฟล์แมปปากัวนะครับผม อ่ะ แป๊บหนึ่ง <laughs> เคลียร์ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง ซึ่ง ก่อนแรกให้ทุกคนเข้ามาในนี้ครับผม หาหาคลิปอะไรก็ได้เดี๋ยวผมขอแมปใหม่กว่ามัน โอ้เสียง <laughs> intro สองนัด ทุกคนจะเห็น Xtag Ccx หนึ่งสองหนึ่งด้วยนะครับผมก็ ใช่ครับผมก็ Xtag Ccx สองศูนย์สองหนึ่ง ตอนนี้คลิปที่ยอดวิวเยอะที่สุดก็จะมาเป็นคลิปนี้ครับผม <laughs> คลิปนี้เนี่ย โอ้โห มันแซงไปแล้ว มันแซงไปแล้ว คลิปแจก มันแซงไปแล้ว ไม่ได้คลิปแจกอย่างเดียวครับ ไอคลิปแจกอันนี้ก็สามสิบสองวิวแล้วครับ มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยเริ่มการสอน ให้เริ่มการสอนเลยไหม เริ่มไปดิ คลิปนี้ครับผม โอ้โห มันเยอะจังวะ เยอะกว่าแมปที่ผมแจกอีก ไอแมปที่ผมแจกมันอยู่ไหน เออว่ะ คือยังยังมันยอดวิวเท่าไหร่อะ ผมก็ไม่ค่อยได้กดเข้าไปด้วย ผมจะบอกว่า คนที่พิมพ์ว่าแจกแมปปากัวเนี่ย ต้องมีเยอะครับผม ทุกคนก็ลองดูนะ ปากัวกากากมาดู มาดู มา มา ดูมาดูกับไม่โกง คืออะไร โอ้โห ปากัว ปากัวในชีวิตจริงครับ นี่ครับผมก็จะขึ้นของผมด้วยนะ ก็ยี่สิบแปดวิวอยู่ ก็แต่บรรดาแจกแมปปากัวจะมีแค่นี้นะ ช่องนี้มันอัปเดตแจกแมปปากัวไหม คืออัปเดตไหม นั่นไง คือในแต่ละช่องบางช่องก็ต้องไม่ไม่ได้แจก map parkour นะครับผม บางคนอยากหาอะไรเล่นอย่างเช่น แจก map parkour Minecraft นะครับผม อย่างเช่นผมผมก็ทำนะ อันนี้ แต่ผมเป็นคนไทยไง ผมก็เล่น Minecraft พี อี ไง ก็จะเก่งแบบนี้ครับผม ใครไปดูรีวิว map มาแล้วนี่ พอจะรู้นะมันมันมีอะไรบ้าง โอเค มาเริ่มการสอนเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะตั้งเวลาไว้ด้วยกัน <laughs> แต่เวลา เดี๋ยวไอ้ผมจะเอในคำเดี๋ยวผมจะเขียนในคอมเมนต์ด้วยแล้วกัน พิมพ์ในคอมเมนต์ด้วย
今も誰かのため強くられるなら何度でも立ち上が
ซึ่งเริ่มแรกมา Ccx2021 เดี๋ยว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 
れ
ผมต้องไปตัดช็อตนี้ออกไงเนี่ย
の花よ
โอเคมา เข้าเรื่องกันต่อ ทีนี้ให้คนมา เลือก map เลยนะครับผมอ่าอย่าไปสน intro ผมเลย <laughs> ลืมสอน เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดลิงก์ <laughs> แป๊บนึงครับ ก่อนแรกให้คุณกดมาที่ตรงนี้ ก่อนแรกให้คุณมากดมาที่ตรงนี้ ผมจะได้รีบทำคลิปแล้วก็ไปรีบตัดคลิปแล้วก็ค่อยไปดูอนิเมะต่อ <laughs> ก็ไปดูไอ้ spoil อนิเมะต่อมา ก็จะเป็นนี้ผม อ่า กดเข้าไปแล้วทีนี้มันจะมีลิงก์ มันมีบอกให้ลิงก์โหลด map อยู่ใช่ไหม ก็ข้างล่างตรงนี้ครับ ไม่ต้องไปกด extract อะไรหรอก ผมทำไว้สิ เพื่อในอนาคตไง ตอนนี้ผมก็มีช่องรองแล้วล่ะว่าจะทำคลิปสอนอยู่ ขอเอาคลิปเดี๋ยวขอ sub เยอะๆก่อน ปั๊ม sub ก่อน ก็ให้กดไปที่ลิงก์เลยครับผม เขากดไปที่ลิงก์เสร็จปุ๊บเดียวใช่ไหมครับ ทีนี้ให้ทุกคนมากดที่ไอ้เจ้าสองทีอะไรเนี่ยเนี่ย เป็น ให้ทุกคนกดไปนะครับผมมาเสียง กดไปเลย มันก็จะขึ้นว่าให้แบบดาวน์โหลดไหมนะครับผมตรงนี้ครับผม ผมไม่สามารถจะใช้ไอคอนนั้นได้เพราะมันจะดับผม ทีนี้ ให้ผม กดเปิดไปเลยครับผมหรือคลิกลิงก์คำไอหรือคลิกอะไรไปเลยก็ได้ จะใช้แอปไหนก็ได้นะครับผมในการแตกไฟล์นะ ผมส่วนผมก็ไม่ได้มีแอปหรอกผมก็เป็นไอไออุปกรณ์ในเครื่องเลย แอปในเครื่อง ซึ่งพอทุกคนแตกไฟล์มาได้แล้วเสร็จปุ๊บใช่ไหม ผมก็ ไม่เข้าใจครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวอ่ะเอาใหม่ คือพอทุกคนแตกไฟล์มาได้แล้วเสร็จปุ๊บใช่ไหม ใช่ครับ ผมแตกมาประมาณเยอะมากแล้วอันนี้ก็เดี๋ยวขออันนี้ก่อน นี่พอทุกคนแตกไฟล์มาแล้วเสร็จปุ๊บ ลบทิ้งหนึ่งเดียวนี้ ไปหาโหลดเซนเซอร์มาด้วยนะ ส่วนอันนี้ก็พอทุกคน แบบได้เจ้าลิงก์นี้มาปุ๊บทุกคนจะงงใช่ไหมมาทำอะไร ให้กดไปเข้า มันจะมีประมาณสองชั้นนะครับผม เรากดไฟล์ไป ใครมีชั้นเดียวก็จบนะ ให้คนกดไปคลิกไปเลย กดไปเลย ให้พวกคนกดคัดลอกหรือย้ายไปก็ได้แต่ผมเนี่ย ใช่ครับ ผมไม่รู้ว่าใช้แอปไหน <laughs> ผมไม่ใช้แอปไหนก็ได้ไง มา ทีนี้ให้ทุกคนกดที่เกมนะ อ๋อ เกมเกม เกมอันนี้ครับ เป็นไฟล์เกมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาสอนไอ้ทำให้ไฟล์เกมมันขึ้นนะครับผม โอเคไหม กดไปเลยครับผม เนี่ยกดคำว่าคอมโมแจงสอนยังกับไปใช้โปรใช้โปรฟรีไฟ <laughs> ให้คนเลื่อนด้านล่างมานะครับผม ให้ทุกคนมากดที่ Minecraft เบอร์นะครับผม อ่ะทีนี้ให้คนกด Minecraft เบอร์ และให้ทุกคนกดวางไปเลย หรือกดเรียบร้อยไปเลยนะครับผม แต่ผมขอ ไม่วาง เพราะมีแมปไปแล้ว ใครอยากจะไปวาง เออ ลบไฟล์ทิ้งเลย อ่ะทุกคนอยากรู้ไหมสองแมปนี้ก็คือเป็นไอเป็นแมปที่ผมจะมาทำคลิปไปแหละเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอวันว่างว่างเดี๋ยวโอ้โหเสียงเพี้ยนละ <laughs> เดี๋ยวหาอะไรก่อน เออเออผมยังไม่ได้อัพเวอร์ชันเลยนะทุกคนยังเห็นอยู่นะ หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสี่สิบ ยังไม่อัพเวอร์ชันเลย ตอนนี้เวอร์ชันล่าสุดก็ หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสี่สิบเอ็ด นะ โอเคนะพื้นที่ลดลงเนาะเดี๋ยวก็ไปตัดคลิปแล้วก็ค่อยมาลบเลยวันนี้เนาะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เร็วเจอกัน ออโทมา <laughs> เสียงเสียง